แจงประกาศจับบู๊ข่มขู่ถึงหน้าร้านที่สยาม คู่กรณีไลฟ์ท้าแบ่งเงินนำจับหวั่นราคาคุย เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างแจงปุณณาสาและแจ๊สชวนชื่นกับบู๊น้องชายของแจงยังคงร้อนระอุเมื่อบู๊กลับมาคุกคามทั้งคู่หลังจากหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบุกไปถึงหน้าร้านของแจ๊สที่ย่านสยามสแควร์พร้อมข้อความข่มขู่สร้างความหวาดกลัวให้กับทั้งแจงและแจ๊สรวมถึงแฟนคลับที่ติดตามเรื่องราวนี้ การคุกคามที่ทวีความรุนแรง หลังจากบู๊หนีคดีไปอยู่ต่างประเทศเรื่องราวดูเหมือนจะเงียบลงแต่ล่าสุดบู๊กลับมาและเริ่มคุกคามแจงและแจ๊สโดยเริ่มจากการโพสต์ภาพหน้าร้านธุรกิจใหม่ของแจ๊สที่ย่านสยามสแควร์พร้อมข้อความข่มขู่ มาอวยพรร้านใหม่ มึงเสียดายไม่เจอกันนะใกล้กันละมึง ท้าอีกนะมึงไอ้นักเลง191เร็วๆนะกูรออยู่ทั้งสองผัวเมีย ไม่เพียงเท่านั้นบู๊ยังบุกมายืนอยู่ที่หน้าบ้านของแจงและแจ๊สยามวิกาลพร้อมกับข้อความข่มขู่ว่า นอนให้หลับกันนะต่อไปพวกมึงรอรับผลที่มึงทำกับกูพร้อมตลอดจำไว้นะกลับมานอนบ้านบ่อยๆไม่ค่อยเจอเวลาไปอ่ะ การกระทำของบู๊แสดงให้เห็นถึงความไม่เกรงกลัวกฎหมาย และพยายามที่จะสร้างความหวาดกลัวให้กับแจงและแจ๊ส เงินนำจับ 100,000 บาทกับท่าทีของบู๊ แจงตัดสินใจประกาศจับบู๊พร้อมกับตั้งรางวัลนำจับ 100,000 บาทหวังว่าจะช่วยให้สามารถจับกุมบู๊ได้ อย่างไรก็ตามบู๊กลับไม่ได้แสดงท่าทีและดาราวาดอกแตกกลับไลฟ์ท้าทาย ให้คนที่เข้ามาดูไลฟ์แบ่งรางวัลนำจับกันคนละครึ่งพร้อมกับบอกให้ชาวเน็ตไปบอกทางคู่กรณีด้วยว่าเจอตัวแล้วเจอเบาะแสแล้วพร้อมโอนหรือไม่เพราะกลัวจะเป็นราคาคุยเสียมากกว่า มุมมองของชาวเน็ต จากเรื่องราวทั้งหมดชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างแสดงความเป็นห่วงต่อแจงและแจ๊ส และตั้งคำถามว่าตำรวจทำอะไรกันอยู่ทำไมถึงปล่อยให้บู๊ทำแบบนี้ได้ นอกจากนี้ชาวเน็ตบางส่วนยังมองว่าการกระทำของบู๊เป็นการกระทำที่อันตรายและอาจนำไปสู่การทำร้ายร่างกายได้ ทฤษฎีสมคบคิด มีชาวเน็ตบางส่วนตั้งทฤษฎีสมคบคิดว่าบู๊อาจได้รับการสนับสนุน จากบุคคลภายนอกเพื่อสร้างความกดดันให้กับแจงและแจ๊ส สรุป เรื่องราวของแจงแจ๊สและบู๊สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมและความไม่เกรงกลัวกฎหมายของคนบางกลุ่ม การกระทำของบู๊ไม่เพียงแต่สร้างความหวาดกลัวให้กับแจงและแจ๊สแต่ยังแสดงให้เห็นถึงการไร้ซึ่งความรับผิดชอบ และการไม่ยอมรับผิดต่อการกระทำของตนเอง